สวัสดีครับวันนี้เราพบกันในพระสมเด็จวัดระฆัง สีขาว เนื้อปูนผนังโบสถ์ที่สวยองค์หนึ่งนะครับ เรียกว่าสวยที่สุดของผมเลยก็ได้ องค์นี้ผ่านการประกวดของบุญพระเครื่องได้รับรางวัลมาแล้วนะครับ เนื้อพระเป็นสีขาวนะครับเป็นเนื้อปูนผนังโบสถ์ เป็นพระของเซียนอ๋อยนครสวรรค์องค์นี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับตอนเช่ามาเป็นพิมพ์พระประธาน นะฮะ พระประธานตอนนี้นะครับ มาดูรายละเอียดของเนื้อพระขององค์พระกันนะครับ เราจะเห็นรอยเนื้อเกินหรือเนื้อปลิ้นซึ่งเกิดจากการถอด แม่พิมพ์ออกมาตอนยังเปียกๆนะฮะ รอยเนื้อล้นเนื้อเกิน ภายในขอบซุ้มด้านในด้านนี้นะฮะเราจะเห็นรอยหดตัวหมุนตัว แล้วก็มวลสารต่างๆนะครับ ใบหน้าเป็นรูปผลมะปรางมีติ่งหูลำไร นี้นะครับ เส้นพระประธานขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ บริเวณขอบข้างนะฮะ ซุ้มอวบหนาใหญ่นะครับ รอยแตกรอยรับยับย่นนะฮะตรงนี้รอยแตก เส้นวาสนาก็เห็นนะครับคมชัดเลยนะครับ ขึ้นคาบฟากเอาด้วยนะครับ เป็นเนื้อปูนแห้งนะฮะ ในความแห้งจะมีความหนึบนุ่มอยู่ด้วย นี่มาดูด้านอื่นๆมั้งฮะ นี่คือด้านมุมบนนะฮะ เป็นขอบมุมบน นะฮะ เป็นรอยแตกขององค์พระนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ นี่มาดูขอบข้างนะครับ ในของขอบข้างของพระ ขอบข้าง จะเห็นเส้นวาสนาไม่ใช่ครับเส้น ใต้ฐานฮะเส้นพระประธานขอโทษ องค์นี้ให้ชื่อว่าองค์ภัสสรเมธีนะครับ ต่อไปเป็นองค์จริงขององค์นี้นะครับซึ่งยังอยู่นะครับ เพราะว่าผมได้เปิดราคาไว้ที่หลักแสนนะครับก็เลย ค่อนข้างจะไปลำบากนิดนึง แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับตรงนี้สำหรับองค์นี้นะครับนี่คือองค์จริง นะใส่กรอบ โบราณเรียบร้อย ด้านหลังนะครับ หลังเรียบรอยเห็นรอยแตกนิดนึงนะฮะ ครับพบกันใหม่ในองค์หน้านะครับ สวัสดีครับ